สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเล่าฝันหลังเลขออกวันที่เท่าไหร่คะ วันที่หนึ่งนะคะ คืนวันที่หนึ่งก็ฝันเลย เล่าฝันงวดวันที่สิบหกธันวานะคะ ฝันว่า เห็นเด็กอายุสิบสองค่ะ เพื่อนผูกเปนอนที่บ้านเพื่อนนั่นแหละ บ้านเลขที่หก แล้วก็กวาดบ้านข้างล่าง แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ร้องไห้วิ่งลงมา วิ่งมาแล้วก็ร้องไห้เจ็บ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 ร้องไห้แล้วก็มากอดเรามามากอดมากอดที่เรากวาด เอ้าเป็นอะไรคะแล้วก็ยังไม่ได้ดูอะไรลูกอะไรของน้องหรอกนะว่าเจ็บตรงไหนแล้วก็วิ่งขึ้นไปคิดว่าอะไรกัดน้องอยู่ข้างบนแล้วก็วิ่งขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรก็เห็นเปที่เขาผูกอยู่เปยวนเปเปเหมือนอาผ้า ผูกแล้วพื้นบ้านก็สกปรกนะคะ มีแต่ขี้นกแต่ที่จริงเรื่องจริงนะบ้านสวยแต่ในฝันน่ะมองไปอ่ะไม่น่าเดินอ่ะ อ่าแล้วก็ไม่เห็นตัวอะไร แล้ววิ่งลงมาหาน้องเอ้า พ่อแม่น้องก็ไม่ได้มาสนเลยนะคะในฝันเห็นหมดเลยมีย่ามีแม่มีพ่ออยู่ในนั้นเนี่ย อ่าก็ไม่ได้มีใครมาดูน้องเห็นวิ่งลงไปก็เห็นน้องนั่งอยู่ก้มหน้าอยู่ก็พูดเจ็บเจ็บอยู่นั่นแหละแล้วก็เดินเข้าไปถามว่าเป็นไรครับเจ็บตรงไหนอะไรกัดไม่ได้เห็นมีตัวอะไรเลยก็บอกเขาวิ่งขึ้นไปลงมาลงมาบอกเขาเนาะว่าไม่มีอะไร เขาก็ไม่ได้พูดแล้วเขาก็ควัก ของเขาออกมาแบบทั้งพวงเลยนะคะก็จุกจี๊ด <laughs> ของเด็กเนาะนะแล้วก็แต่ตรงไงนะคะน่ะยานเพะออกมาเลยนะคะเห็นใหญ่เพะแต่จูนจี๊ดเอ่อ แล้วก็เขาก็จับมือเขาก็จับไข่จับไข่ข้างนึงแต่เห็นหมดเลยทั้งพวงเลยแล้วก็จับไข่ขึ้นมาให้ดู เอ้าแล้วก็เห็นจุดแดงๆค่ะตรงไข่ แล้วก็ตกใจบอกโอ้โหกัดหำอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ภาษาบ้านเราก็กัดหำตกใจก็จะวิ่งไปบอกพ่อแม่เขาให้เอาน้องไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้กำลังตกใจก็ตื่นขึ้นมานะคะ น้องอายุสิบสองบ้านเลขที่หกบอกว่าเจ็บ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 บนติเจ็บอย่างเดียวแล้วก็ เปิดออกมาทั้งพวง แล้วค่อยจะแปลเอาก็มีหนึ่งสองอายุเขาใช่ไหมคะจับ จับก็เจ็ดเนาะก็ไข่ เจ็ดศูนย์เนาะแม่นบอกพี่น้อง ช่วยกันแปลหน่อยนะคะ เจ็ดศูนย์เนาะ เขาร้องไห้เขาเจ็บเจ็บอ่ะเจ็ดศูนย์หรือห้าศูนย์บอกพี่น้อง แต่ถามถามถาม แต่คุยกันในในหลายๆคนเนาะก็หาแนวร่วม ว่าอยากฝันฝันอย่างนี้อย่างนี้จะแบบยังไงบางคนก็บอกหนึ่งศูนย์นะคะ โอ้ยเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ค่ะเล่าฝันเล่าฝันจริง